เอา
เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานเด้อ
เออ
สำหรับอีหานี่ข่อยให้มันเป็นที่หนึ่งจังว่าข่อยเอามันเป็นเมีย
ขอเฮ็ดให้เบิ่งในโลกาโลกา
การลกก้าแม่นบ่ดา
เออ
อุ้ยโกดกก้ามันลงตะกร้ามาเอาลงตะกร้าลงตะกร้านั่งลกให้เพิ่นเบิ่ง
ลงคันแท้ คันแท้ ลงคันแท้
ลงตะกร้าเออลงคันแท้
คันแท้
เอาลงคันแท้ลงไปเดี๋ยวนี้ลงไป
ลง
ลงคันแท้เออ
เอาลงแล้วเอาลงแล้วเอา
เอา ลกดกดกบัดนี้ดกดกขึ้น
ก้ม
ดกขึ้นดกโอ้ยฝ้าวดกแน่ดกขึ้นดกขึ้น
ก้ม
ดกดกดึง โอ้ยนั่นดกแล้วดกแล้วเอาเตะบัดนี้เตะ
เตะเตะกาเตะ
เตะเตะสูเตะเตะโอ้ยฝ้าวเตะแนวเตะ
เตะกา
กูบอกให้เตะเตะ มันบ่เตะน่ะไง
เอา บ่เตะจังได้ขี้ดินติดอยู่หักกา
บ่เตะ บ่แล้วมันซีดขี้ดินก็ออกเอง
บอก
เหลือแต่หากขาวเป็นแหลนอยู่
เออเนาะ
อันนี้ลกกาจะได้ข่อยอยากเห็นเจ้าเบิ้งข่อยตัดอ้อย
นั่น
อีหายตาบอดมึงอยากคุยหลาย
ว่ายบอดตาตาแล้วมือกูบ่บอดดิ
นั่น
คอยก็อยากเห็นแต่อันทาอันอยากตัดอ้อยนี่แม่ตาบอดบอดนี่แม่
โอ้ยบ้านผืนนี่ซีดใส่เลยประเภทตัดอ้อย
เอาลองเห็ดเบิ่งดู
ตัดอ้อยก็เป็นได้ไง
เอาเห็ดเบิ่งดูเอา
ตัดอ้อยแม่นบ่ล่ะอุ้ย
เออ
หน้านั้นมันหน้าแรงเนาะฮ้อนเอาก็ต้องใส่เสื้อแน่นอนนะเว้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยใส่เสื้อคนเฮ้ย
ครับ ห่วย เสียแขนยาวนี้มันค่ายได้อ่อยหัน
เออมันค่ายมันค่ายมันฮ้อนเอา
อ่ะ ใส่เสียแขนยาว
ใส่เสื้อสูบแขนซ้ายแขนซ้ายอีหาลงมึงแขนซ้ายเออสูบ สูบโอ้ยสูบสูบมันสูบบ่ได้ มันบ่ใส่ล่ะ
ฮะ
เอาเสื้อทีมเอาเสื้อว่างไว้
โอ้เสียเวลา
มันบ่ใส่แล้วมันว่า ขิวขี้มันดีมันว่า
เออเอาเสียเวลาเอาตัดอ่อยเลยบัดนี้
เออเอาเสียเวลาเสียเวลาเอาลงปลาอ้อย
เออ
ลงปลาอ้อยไปเลย
ลง
ลงเฮ้ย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  ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่
สี่แล้วบ้านผือปลูกอ้อยใส่หน้าก็เป็นหมอง
ขึ้นมาพี่โอ้ย ลงปลาอ้อยเอาสางสางใบอ้อยสาง
มีปากขอสาง
สางใบอ้อยสาง
ใบอ้อย
สางอึบ นั่นสางใบอ้อย โอ้ยอีแหงมึงตัดปลายตัวนั้น สางใบอ้อยมันสากลงทั้งลุม เออเอาตัดปลายตัดปลายเออตัดปลายตัดปลายตัดตัดตัดเออตัดเงาบันนี้ตัดเงาตัดเงาเออเอามัดทบบันนี้มัดทบมัดทบได้10 ลำละมัดทบ
มา
มัด
ก้มลงเนี่ย
มัด มัดมัด มัดทบมัดทบ